ดาวอาทิตย์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีตุล 1 เป็นคนที่สามารถเอาชนะศัตรูคู่แข่งได้ทุกคน กล้าหาญนิสัยนักกีฬา 2. การจะได้มาซึ่งทรัพย์สินนั้นเป็นการที่ได้มาด้วยความไม่ราบรื่น ต้องต่อสู้ดิ้นรนตลอดเวลา ดาวจันทร์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีตุล 1 มักจะมีเรื่องให้ต้องเดือดร้อนใจอยู่ตลอดเวลา จะก้าวหน้าแต่ละทีก็ต้องมีอุปสรรคขวางหน้า 2. มีความสามารถในการประกอบธุรกิจการงานได้เป็นอย่างดี แต่ไม่ช่วยสร้างให้เกิดความนับถือ และเกียรติยศชื่อเสียง 3. มีทางจ่ายมากกว่าทางได้ ดาวอังคารสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีตุล 1 มักจะได้รับความกังวลยุ่งยากใจ เพราะเหตุการณ์ในครัวเรือนและคู่ครองเป็นต้นเหตุ 2. การทำมาหากินและการที่จะหารายได้เป็นไปด้วยความไม่ราบรื่น 3. การติดต่อกับต่างเพศไม่สู้จะให้ผลดี ดาวพุธสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีตุล 1 เป็นชะตาที่อาภัพ ตกอยู่ในภาวะถูกบีบคั้นตลอดเวลา 2. มีความคิดอย่างขลาดขลาด 3. เชื่อถือในเรื่องโชคลาง 4. เป็นคนที่โทษฟ้าด่าดิน ที่ไม่ช่วยให้ตนมีโชค ดาวพฤหัสสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีตุล 1 เป็นคนที่มีความอดทน 2. ทำงานด้วยความเข้มแข็งและตรากตรำ แม้จะมีพี่น้องให้ความช่วยเหลือก็เป็นพักๆแล้วก็มีอันเป็นต้องเลิกราไป ดาวศุกร์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีตุล 1 ในชีวิตมักจะมีภาระให้ต้องผูกพันอยู่เสมอ 2. นิสัยใจคอเข้มแข็งกล้าหาญ มีปัญหาที่ยุ่งยากให้ต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆ 3. ความเป็นไปภายนอกแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้มีอำนาจและหลักฐาน แต่การเงินไม่สู้จะอำนวยผลให้พอสมาดุลกัน เข้าตำราขายผ้าเอาหน้ารอด ดาวเสาร์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีตุล 1 ชอบทำงานด้วยการใช้นโยบาย 2. มีวิธีการใช้คำพูดเพื่อต้องการความสำเร็จด้วยกลวิธีต่างๆ 3. ชำนาญในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และสามารถที่จะพิชิตศัตรูของตนได้ ดาวราหูสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีตุล 1 เป็นคนที่เข้มแข็ง ชอบฝ่าฟันอุปสรรคศัตรู 2. ขยันขันแข็งในการประกอบอาชีพการงาน และจะตั้งตัวได้เป็นหลักฐาน
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ